บริษัท โกลบอล เพาเวอร์ ซินเนอร์ยี่ จำกัด มหาชน หรือ GPSC แกนนำนวัตกรรมธุรกิจไฟฟ้ากลุ่มปตท.และบริษัทผลิตไฟฟ้าและพลังงานร่วมจำกัด ลงนามบันทึกความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ผสานนวัตกรรมพลังงานอัจฉริยะ ทั้ง BESS Blockchain และ AI เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้ารวม 6 เมกะวัตต์ โดยซื้อขายไฟฟ้ารูปแบบเอกชนกับเอกชน หรือ Private PPA ลงทุนประมาณ 150 ล้านบาท ช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าให้กับมหาวิทยาลัยได้กว่า 510 ล้านบาทตลอดอายุโครงการ 25 ปี และลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงได้ถึง 115,000 ตัน พร้อมยกระดับเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านพลังงานอัจฉริยะแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นโมเดลเมืองพลังงานไมโครกริดอัจฉริยะ
โครงการความร่วมมือวิจัยและพัฒนาระบบพลังงานแสงอาทิตย์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีทำร่วมกับบริษัทผลิตไฟฟ้าและพลังงานร่วมเนี่ยนะครับจะเป็นการบูรณาการการผลิตไฟฟ้า จาก solar rooftop หลังคาทางเดิน แล้วก็ floating solar อีกรวมกันประมาณ 6 เมกะวัตต์นะครับแล้วก็เรายังมีส่วนที่เป็นองค์ประกอบของระบบ BESS หรือ Battery Energy Storage System รวมทั้ง เราก็เสริมด้วยระบบบริหารจัดการทางด้าน AI นะครับแล้วก็ Blockchain เข้ามา เพื่อให้เป็นระบบที่สามารถบริหารจัดการพลังงานอัจฉริยะ เป็นแพลตฟอร์มนะครับให้กับทางมหาวิทยาลัยใช้นะครับในการประยุกต์เรื่องของงานวิจัย แล้วก็เป็นที่สำหรับเสริมทักษะของนักศึกษา จะได้ใช้งานจากระบบที่มีการใช้ในเชิงพาณิชย์จริงๆนะครับ
สำหรับโครงการดังกล่าวแบ่งการติดตั้งเป็น 3 ส่วน ได้แก่การติดตั้งแผงโซล่าเพื่อผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาของอาคารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี 8 อาคาร ขนาดกำลังผลิตไฟฟ้ารวมประมาณ 1.68 เมกะวัตต์ การติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปบริเวณหลังคาทางเดิน อาคารบริหาร ขนาดกำลังติดตั้ง 60 กิโลวัตต์ ด้วยแผงเซลล์แสงอาทิตย์แบบชนิด Bifacial Cells แทนการใช้หลังคาทั่วไป และการติดตั้งโซลาร์ชนิดลอยน้ำหรือ Solar Floating ในอ่างเก็บน้ำสุระ 1 ขนาดกำลังการผลิตติดตั้งรวมประมาณ 4.312 เมกะวัตต์ ซึ่งจุดเด่นของระบบนี้อยู่ที่ทุ่นลอยน้ำ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของกลุ่มปตท.โดยบริษัทผลิตไฟฟ้าและพลังงานร่วมจำกัด เป็นผู้ออกแบบและผลิตทุ่นลอยน้ำ โดยใช้วัตถุดิบของบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC บริษัทในกลุ่มปตท.ซึ่งเป็นเม็ดพลาสติกโพลีเอทิลีนเกรดพิเศษที่ผสมของสารกันแสง UV จากที่มีคุณสมบัติคงทนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้หลังการสิ้นสุดอายุการใช้งาน 25 ปี
ปัจจุบันมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเนี่ยใช้ ปริมาณไฟฟ้าค่อนข้างเยอะมาก เพราะเรามีห้องปฏิบัติการ เรามีโรงพยาบาล เรามีสถานที่การเรียนการสอนเยอะประมาณ 100 ล้านบาทต่อปีนะครับ ดังนั้นโครงการความร่วมมือคราวนี้เนี่ยน่าจะทำให้เราสามารถลดภาระ ค่าไฟฟ้าได้ประมาณ 10% เราสามารถที่จะใช้พลังงานสะอาด โดยที่ลดค่าคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องงานวิจัยครับ เพราะว่านักวิจัยของเราเนี่ยทำงานวิจัยเกี่ยวข้องกับเรื่อง พลังงาน solar energy อยู่แล้ว solar energy ไม่ใช่แค่เรื่องการมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มันมี เทคโนโลยีประกอบมากมายตัวอย่างเช่น นวัตกรรมด้านการผลิตงานทางเลือก แต่อย่างไรก็ตามในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะทำความร่วมมือในมิติอื่น ๆ ของการผลิตพลังงานทางเลือกครับ
ในอนาคตโครงการยังมีแผนจัดตั้งให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ทั้งภาครัฐและเอกชน หน่วยงานด้านการศึกษาและชุมชนต่างๆ เพื่อเข้ามาเยี่ยมชมและศึกษาดูงาน สร้างความรู้ความเข้าใจในด้านการพัฒนาเมืองอัจฉริยะระบบไมโครกริดและการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนที่สามารถผลิตใช้ได้เอง และช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพ GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต